อีกส่วนหนึ่งที่ท่านเดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีห้อง One Stop Service นะครับจะถือเป็นห้องหนึ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของทางสถานีตำรวจของเรานะครับ ทางตำรวจเราถือว่า จุดแตกหักนะครับ ก็คือสถานีตำรวจนะครับ และจุดแตกต่างก็คือห้องนี้คือห้อง One Stop Service คือการบริการณจุดเดียวนะครับ ซึ่งเห็นว่าเราก็ได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนานะครับ ให้เกิดความเป็นเอกภาพนะครับอันดับแรกคือในเรื่องของสีสันนะครับ ก็ใช้ความเป็นตำรวจก็คือสีเลือดหมูนะครับท่านไปธนาคารกรุงไทยก็จะเห็นสีฟ้านะครับ ไปออมสินก็ชมพูนะครับ กสิกรสีเขียวตำรวจเราก็ใช้โทนสีคอนเซ็ปต์นะครับ โดยเฉพาะโรงพักปัจจุบันก็บังคับโทนสีเช่นกันครับ จะต้องเป็นสีขาวโทนเลือดน้ำตาลเลือดหมูนะครับรูปแบบเดียวกันนะครับ นะครับจุด One Stop Service ของเราก็คือการรวมบริการไว้จุดเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านสอบสวนนะครับงานด้านสืบสวนจราจรนะครับ การรับแจ้งเอกสารหายนะครับรวมทั้งรับแจ้งคดีต่างๆนะครับร้อยเวรสอบสวนไว้ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็มีการบริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มกาแฟอาหาร อ่าอ่าแล้วก็หนังสือพิมพ์นะครับนะครับ ซึ่งปัจจุบัน เรากำลังจะดำเนินการพัฒนาในส่วนของ ที่ที่ รับ พักผ่อนของประชาชนที่มาติดต่อราชการนะครับ โดยบางครั้งนะครับตำรวจเราระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ ตอนเช้ามาเนี่ยก็จะมีพวกญาติประชาชนเข้ามา ดูแล ผู้ต้องหานะครับ อาจจะมีคนมาใช้บริการถึงห้าสิบคน ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งทางเราจะดำเนินการปรับปรุงในเรื่องที่พักเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ นะครับ ก็หวังว่านะครับในการพบปะสังสรรค์นะครับ ครั้งนี้นะครับ ทางเราได้แนะนำหน่วยนะครับ แล้วก็คงจะ ทำให้ท่านสบายใจว่า สถานีตำรวจภูธรหนองไผ่นะครับ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถจะรองรับ การติดต่อประสานงานในเรื่องการรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินและอำนวยความยุติธรรมนะครับ และการจราจรนะครับ นะครับ ซึ่ง ก็ ในเรื่องต่างๆนะครับ ทาง สำนักตำรวจชาติเรามีการจัดการประกวดประกวดนะครับนะครับโรงพักเพื่อประชาชนนะครับเขาเรียกโครงการโรงพักเพื่อประชาชนในในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยทางสภ.หนองไผ่เราเป็นโรงพักประชาชนในระดับที่สองนะครับ อย่างเกรดหนึ่งก็คือเช่นสภ.เมืองหล่มสักบึงสัมพันธ์วิเชียรบุรีนะครับของหนองไผ่เราเป็นอยู่โรงพักระดับที่สองเขาเรียกเขาเรียกปริมาณระดับกลางนะครับ ก็จะมีนาเฉลียงหนองไผ่ นะครับ นาเฉลียงหนองไผ่ชนแดนนะครับ เขาค้อน้ำหนาวนะครับลมเก่านะครับจะอยู่ท่าพลจะอยู่โซนเดียวกันนะครับทางสภ.หนองไผ่เรานะครับดำเนินการประกวดนะครับในระดับจังหวัดนะครับเราก็ได้รางวัลชนะเลิศมาสองปีซ้อนนะครับและส่วนระดับภาคนะครับก็เป็น ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้ระดับที่ระดับที่สองนะครับส่วนปีย้อนกลับไปอันดับที่สามนะครับก็หวังว่าปีนี้นะครับก็จะสามารถพัฒนาให้ระดับหนึ่งของทางของภาคหกเรานะครับก็ถือว่าก็คงจะรักษาคุณภาพมาตรฐานการบริการ ให้สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับและหวังว่าจะได้รับ การ เอื้อทอนนะครับจากหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับในการ ดูแลข้าราชการตำรวจเราในไม่ว่าในเรื่องรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนะครับของท่านภาคส่วนต่างๆในในกตตรของเรานะครับมาดูแลต่างๆหรือคำแนะนำต่างๆที่สามารถให้ให้ได้ต่อข้าราชการตำรวจเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในวาระนี้นะครับขอเชิญท่านท่านอำเภอมีอะไรจะกล่าวสักเล็ก